สวัสดีครับ คราวก่อนนะครับผมออกมาพูดเรื่องของไขมันนะครับว่าถ้ามันไขมันสูงๆโดยเฉพาะถ้าไตรกลีเซอไรด์สูงเนี่ยนะครับก็ให้หันไปลดปริมาณแป้งหรือคาร์โบไฮเดรตลงนะครับก็เลยเป็นที่มาของหลายๆคนก็สงสัยว่าเอ๊ะแล้วแป้งมันไม่ดียังไงนะครับมันไม่ดีเสมอไปหรือเปล่านะฮะแล้วเรื่องของคาร์โบไฮเดรตอาจจะมีบางคนเคยได้ยินเรื่องของ ดัชนีน้ำตาลนะครับ glycemic index นะครับหรือว่าอาหารบางประเภทคนเบาหวานกินแล้วไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้นะครับมันมีที่มาที่ไปอย่างไรแล้วคาร์โบไฮเดรตอะไรกินได้คาร์โบไฮเดรตอะไรไม่ควรกินนะครับวันนี้ผมก็จะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนียวันนะครับเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ มันจะมีคำว่าดัชนีน้ำตาลหรือว่า glycemic index นะครับคำนี้คืออะไรนะครับคำนี้ก็เป็นการจริงๆมันเป็นคำที่คิดค้นขึ้นมาสำหรับคนไข้เบาหวานโดยเฉพาะนะครับโดยเขาดูที่อาหารชนิดต่างๆเนี่ยนะครับถ้าปริมาณเท่ากันเนี่ยนะฮะแล้วให้คนกินเข้าไปดูซิว่าร่างกายจะตอบสนองโดยการเพิ่มน้ำตาลขึ้นไปได้เร็วมากน้อยแค่ไหนหรือเพิ่มได้มากที่สุดเท่าไหร่นะครับยิ่งถ้า glycemic index เนี่ยมันสูงมากๆนะครับก็พบว่า จะทำให้น้ำตาลสูงได้มากนะครับนี่คือที่มาของ glycemic index นะครับเช่นว่าถ้าเรากินน้ำตาลทรายเนี่ยเปล่าๆเข้าไปเลยน้ำตาลขึ้นเร็วมากนะครับก็จะสูงนะฮะแต่ถ้าเรากินพวก หัวเผือกอย่างเงี้ยนะครับกินหัวเผือกเข้าไปมันซึ่งมันเป็นแป้งเหมือนกันนะครับน้ำตาลอาจจะไม่ได้ขึ้นเยอะไม่ได้ขึ้นเร็วขนาดนั้นนะครับ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยนะครับก็ทางการแพทย์เราก็ไม่ค่อยใช้คำว่า glycemic index เท่าไหร่แล้วนะครับถ้าเกิดเป็นคนที่ติดตามข่าวสารซึ่งจริงๆเนี่ยสิ่งนี้มันเปลี่ยนมาตั้งเป็น10ปีตั้งแต่สมัยผมเป็นนิสิตแพทย์แต่ก็ยังเห็นหลายๆคนพูดถึง glycemic index กันอยู่นะฮะ มันจะมีคำอีกคำหนึ่งซึ่งถ้าท่านไม่ได้อยู่ในวงการทางการแพทย์หรือว่าไม่ได้ติดตามเนี่ยนะฮะก็อาจจะไม่ทราบก็คือคำว่า glycemic load นะครับ glycemic load นะคำนี้มันมาจากไหนนะครับ มันมาจากการที่ว่าตอนแรกที่มี glycemic index ออกมาเนี่ยหลายๆคนก็จะไปพยายามดูเลยว่าเอ๊ะไออาหารชนิดไหนนะที่ทำให้น้ำตาลมันขึ้นเร็วคือค่า glycemic index มันสูงมากๆเนี่ยให้เราพยายามหลีกเลี่ยงอย่าไปกินนะไม่อย่างนั้นน้ำตาลมันจะสูงนะครับเขาก็ไปทดลอง นะครับหลังจากนั้นคืออาหารเหล่านี้ที่มี glycemic index ที่แตกต่างกันทั้งหมดเนี่ยกินเข้าไปนะครับสุดท้ายน้ำตาลมันกลับเป็นเท่ากันนะฮะ ฉันกินน้ำตาลทรายนี่นะครับน้ำตาลปี๊บกินเข้าไปแล้วก็ไปเทียบกับมันฝรั่งนะฮะในปริมาณที่เท่ากัน นะครับสุดท้ายมันก็คือ จะทำให้น้ำตาลในเลือดของท่านเนี่ยมันสูงขึ้นไปเท่ากันอยู่ดีแต่ว่ามันอาจจะใช้เวลานานเวลาไม่นานก็แล้วแต่นะครับเช่นถ้าน้ำตาลเปล่าๆเลยเนี่ยมันเข้าไปในร่างกายแล้วดูดซึมได้รวดเร็วก็จะทำให้น้ำตาลในเลือดสูงขึ้นแต่ถ้าเป็นน้ำตาลชนิดอื่นๆซึ่งมันเป็นโมเลกุลเชิงซ้อนเนี่ยมันจะต้องผ่านการย่อยหลายๆขั้นตอนก่อนที่จะร่างกายจะดูดซึมไปได้นะครับแบบนี้มันก็เลยใช้เวลานานกว่าที่น้ำตาลจะขึ้นไปเท่าน้ำตาลแบบกินนะครับนะ ก็เลยมีที่มาของคำคำหนึ่งคือ glycemic load glycemic load คืออะไรนะครับ glycemic load เนี่ยเขาจะเอาเรื่องของปริมาณอาหารชนิดนั้นๆที่เรากินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ เช่นว่าถ้าน้ำตาลเนี่ยเรารู้ว่า glycemic index มันสูง แต่คงไม่มีใครหรอกครับกินน้ำตาลเข้าไป 1 แก้วเต็มๆ ถูกไหมฮะ ก็จะกินเป็นช้อนชาเอาไปผสมกับอะไรซะมากกว่านะครับ ส่วนถ้าท่านกินมันสำปะหลังหรือกินเผือกเนี่ยนะครับ คงไม่มีใครกินเผือกเท่ากับ 1 ช้อนชาหรอกครับ เขากินกันไปทั้งลูกถูกไหมฮะ เขาก็เลยเอาตัวปริมาณของเนี่ยของสิ่งที่รับประทานเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องด้วยก็คือ glycemic load คือ glycemic index นะครับที่เมื่อกี้พูดนะฮะเอามาคูณด้วยปริมาณที่ปกติคนเขากินกันนะฮะเพื่อจะดูว่าตัวไหนมันสูงตัวไหนมันไม่สูงนะครับดังนั้น glycemic load เนี่ยจะเป็นอาหารกลุ่มที่ ถ้ายิ่งสูงมันยิ่งไม่ดีนะครับเราก็จะดูกันที่ glycemic load เพราะฉะนั้นมันจะแม่นกว่า glycemic index นะฮะนี่เป็นคร่าวๆนะครับทีนี้ปัญหาอยู่ที่ตรงนี้ครับ ก็มีการศึกษาต่ออีกเหมือนกันว่าแค่นี้มันได้เหรอนะครับแล้วคาร์โบไฮเดรตมันไม่ดีจริงๆเหรอเพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นคนเราจะกินเข้าไปทำไมถึงไหมถ้ามันไม่ดีถูกไหมครับแล้วทำไมสัตว์ถึงกินเข้าไปทั้งที่ถ้ามันไม่ดีมันก็ควรจะไม่กินถูกไหมฮะ มันก็มีเรื่องราวเพิ่มขึ้นนะครับอย่างนี้ ใน คาร์โบไฮเดรตทั้งหมดที่มีอยู่บนโลกนี้นะครับมันจะมีไฟเบอร์ปนอยู่ในนั้นด้วยนะครับเขาก็จะนับอยู่ที่ปริมาณไฟเบอร์ด้วยเพราะว่าการที่มีไฟเบอร์เนี่ยมันไม่ใช่เป็นแค่กากใยอย่างเดียวเปล่าๆนะครับกากใยพวกนี้เนี่ยมันมีประโยชน์หลายๆอย่างอย่างแรกก็คือมันอย่างที่คนเข้าใจกันนะครับช่วยในแง่ของการทำให้เราท้องไม่ผูกให้อุจจาระออกมาได้ง่ายขึ้นนะครับถ้าเราดื่มน้ำเพียงพอมันก็จะออกมาได้ง่ายขึ้นแต่ถ้าเราไม่ดื่มน้ำเพียงพอแล้วเรากินกากใยเข้าไปอันนี้ท้องผูกนะฮะ นี่ประการแรกนะครับประการที่2กากใยพวกนี้เนี่ยมันจะช่วยในแง่ของการป้องกันการดูดซึมของคาร์โบไฮเดรตเข้าไปอย่างรวดเร็วเกินไปนะครับทำให้น้ำตาลของท่านไม่ได้สูงขึ้นจนปรี๊ดปราดอะไรมากมายนะครับอันนี้ก็เป็นตัวที่2นะครับ ตัวที่3มันไม่ใช่เป็นกากใยเดี่ยวๆปกติไอ้กากใยพวกนี้เนี่ยมันจะมีส่วนประกอบอย่างอื่นปนโดยเฉพาะพวกวิตามินต่างๆเลยนะครับ นี่จึงเป็นที่มาของการที่ถ้าเราทานคาร์โบไฮเดรตชนิดที่ไม่ได้ไปปรุงแต่งอะไรมันมากมายแล้วมันมีพวกเปลือกหรืออะไรพวกนี้ติดอยู่นะครับ ก็จะทำให้เราได้วิตามินเข้าไปด้วยนะครับซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีนะฮะยกตัวอย่างเช่นอะไรถ้าท่านทานข้าวสีกับข้าวสีที่เป็นสีขาวครับสีเอาเปลือกออกไปหมดกับข้าวกล้องนะฮะข้าวกล้องของท่านเนี่ยก็จะมีส่วนที่มันมีกากใยอยู่นะครับแล้วท่านก็จะได้วิตามินเข้าไปด้วยทั้งที่ มันดูแล้วมันอาจจะกินแล้วไม่อร่อยนะครับ ต่างจากข้าวขาวซึ่งมันขัดทุกอย่างไปหมดแล้วนะฮะก็จะไม่ค่อยมีกากใยอยู่ในนั้นนะฮะมีแต่คาร์โบไฮเดรตเพียวๆเลยนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีวิตามินมากเท่ากับข้าวกล้องอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือถ้าท่านไปทานผลไม้นะครับผลไม้เนี่ยถ้าท่านทานพวกเปลือกพวกกากใยเหมือนเข้าไปด้วยเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของวิตามินเข้ามาเกี่ยวข้องดังนั้นของพวกนั้นก็ยังถือว่ามีประโยชน์อยู่นะครับ คาร์โบไฮเดรตมันก็ไม่ใช่ของไม่ดีซะทีเดียวนะครับ เพราะว่ามันให้พลังงานกับเราได้แล้วคาร์โบไฮเดรตเนี่ยมันเป็นพลังงานในรูปแบบที่ร่างกายเราเอามาใช้ได้ทันทีเลย ไม่จำเป็นจะต้องรอนะครับ เช่นถ้าผมไปวิ่งออกกำลังกายเนี่ยครับในช่วงประมาณครึ่งชั่วโมงแรกเนี่ยร่างกายผมจะเผาผลาญคาร์โบไฮเดรตก่อนเลยอันดับแรกจะไม่เผาผลาญไขมันนะฮะจะใช้คาร์โบไฮเดรตก่อนนะครับ เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยจะเก็บคาร์โบไฮเดรตส่วนเกินไว้ในรูปของตัวหนึ่งซึ่งเรียกว่าไกลโคเจนนะฮะมันก็จะสลายออกมากลายเป็นน้ำตาลให้ร่างกายเราได้ใช้ก่อนนะครับไกลโคเจนคือคาร์โบไฮเดรตนะครับ แล้วพอเลย 30 นาทีไปมันก็ค่อยเอาน้ำไขมันมาใช้นะครับ อาจจะมีข้อยกเว้นนิดหน่อยสำหรับคนที่เป็นนักกีฬาที่วิ่งมาราธอนหรือว่าทำอะไรที่มันต้องใช้เวลานานๆแอโรบิกยาวๆนานๆพวกนี้ ร่างกายเขาจะปรับมาใช้ไขมันก่อนตั้งแต่แรกได้นะครับอันนี้เป็นข้อยกเว้นธรรมดานะครับแต่ว่าสำหรับคนทั่วไปไม่เป็นเช่นนั้นนะครับไม่ใช่ว่าท่านไปวิ่งแค่10 นาทีแล้วจะเอาไขมันมาใช้มันไม่เป็นแบบนั้นนะฮะ ดังนั้นเรื่องของคาร์โบไฮเดรตเนี่ยมันก็ไม่ได้มีข้อไม่ดีเสมอไปนะครับคือมันเป็นแหล่งพลังงานชั้นยอดเลยครับกินเข้าไปแล้วก็มีแรงเดี๋ยวนั้นเลยนะฮะอันที่2ก็คือว่าถ้าท่านเล่นกล้ามหรือเป็นคนที่ประกวดนะ จะสังเกตว่าในช่วงที่ท่านต้องการประกวดเนี่ยท่านจะต้องงดแคลอรี่งดมันทุกอย่างจนกระทั่งแบบค่าไขมันในร่างกายเนี่ยมันต่ำมากๆจนผิวหนังของท่านเนี่ยมันมีเปอร์เซ็นต์ไขมันต่ำสุดๆนะฮะแต่ถ้าท่านไปประกวดทั้งๆแบบนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นกับท่านก็คือ ท่านจะดูกล้ามมันไม่เต็มอ่ะจะดูแบบเหมือนเป็นบ๊วยเค็มบ๊วยแห้งอ่ะนะฮะจะดูไม่มีสง่าราศีเลยนะครับงั้นถ้าเกิดว่าก่อนที่ขึ้นไปประกวดแล้วท่านทานข้าวเข้าไปเยอะๆเนี่ยข้าวพวกนี้มันจะกลายไปเป็นไกลโคเจนตามไขตามตัวกล้ามเนื้อทำให้กล้ามเนื้อของเรามันดูพองขึ้นมาจะดูตัวใหญ่ขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นหลักการอย่างหนึ่งซึ่งถ้าเป็นคนที่เล่นกล้ามสายประกวดเนี่ยเขาจะทราบดีนะครับว่าถ้าทำแบบนี้มันจะช่วยนะฮะ แต่ผมก็คุยไปเล่นๆแล้วกันเรื่องนี้ถ้าคนทั่วไปคงไม่ได้มีความสลักสำคัญแต่อย่างใดว่าจะต้องทานข้าวก่อนไปทำอะไรนะฮะแต่ทานข้าวมันจะให้พลังงานทันทีนะครับทานไขมันไม่ได้ให้พลังงานทันทีนะครับต่างกันตรงนี้นะครับ แล้ว จะพูดถึงคีโตนิดหนึ่งนะครับ ketogenic diet หรือทานอาหารประเภทที่มีไขมันสูงๆอย่างเดียวเลยนะครับไขมันสูงๆอย่างเดียวเนี่ยมันมักจะมีปัญหาในแง่ของกากใยนะครับเพราะว่าอาหารที่มีไขมันแล้วมีกากใยพร้อมๆกันเนี่ยมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับและอันที่2ก็คือเรื่องของวิตามินซึ่งมันมักจะขาดได้ถ้าเราทานอาหารที่มีไขมันสูงๆอย่างเดียวเนี่ย วิตามินเราอาจจะไม่ค่อยพอเราก็อาจจะต้องไปหาทานเสริมอะไรเพิ่มเติมทำให้มันก็มีปัญหาเรื่องเสียเงินเพิ่มขึ้นอีกนะฮะอันนั้นก็แล้วแต่นะครับ สุดท้ายแล้วผมก็ยังเชื่ออยู่ในแง่ของการใช้ทางสายกลางอยู่ดีนะครับกินอะไรมากไปหรือกินน้อยไปมันก็ไม่ดีทั้งนั้นแหละครับนะ ถ้าเรากินคีโตโอเคมันอาจจะช่วยเรื่องของน้ำหนักของเรานะครับเรื่องของการคุมเบาหวานพวกนี้แต่มันทำไปตลอดไม่ดีนะฮะมันก็อาจจะต้องมีสลับบ้างกับเป็นปกติหรือบางคน ทานคีโตกับทำ intermittent fasting ทำ IF นะฮะ แล้วพอเห็นผลคือที่เห็นอะไรครับ เห็นน้ำหนักลดลงอะไรทุกอย่างดีหมด แต่ท่านลองไปดูคนที่ทำแบบสุดๆสิครับ IF แบบเต็มที่นะครับ แล้วก็ กินคีโตแบบเต็มที่อ่ะ เขาจะดูผอมเหมือนคนไม่มีสุขภาพที่ดีเลยนะครับ จะดูไม่มีสง่าราศีเลย คือดูผอมแบบน่าเกลียดเหมือนกันนะ ผมเคยเห็นมาแล้วนะฮะว่าทำแบบเต็มที่แล้วมันไม่ค่อยดีขนาดนั้น จริงๆเนี่ยพวกนี้มันก็ไม่ได้ถือว่าดีหรอกครับที่ควรจะทำนะครับ ท่านควรจะต้องอย่างน้อยก็มีการสมดุลของสิ่งที่รับประทานเข้าไปบ้างนะครับ คาร์โบไฮเดรตมันก็มีประกอบไปด้วยกากใยพวกนี้เราอาจจะต้องทานหน่อยนะครับ ถ้าเราทานเราก็เลือกอันที่มี glycemic load ต่ำๆหน่อยนะครับ ถ้าไป glycemic load สูงๆนี้ก็จะมีปัญหานะฮะ แล้วก็ทานถ้าพวกผลไม้ที่มีกากใยมีเรื่องของวิตามินเกลือแร่ผสมด้วยเนี่ยก็มันก็เป็นสิ่งที่ดีที่ท่านจะได้รับเข้าไปนะครับ จากการทานคาร์โบไฮเดรตนั่นเองนะฮะ แต่ทานเยอะไปก็อย่างที่บอกมันไม่ดีมันกลายไปเป็นไขมันไตรกลีเซอไรด์ในร่างกายนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดไขมันพอกตับหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เยอะแยะไปหมดนะครับ โอเค ใครมีข้อสงสัยเรื่องนี้ก็สอบถามมาได้นะครับ วันนี้เท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ